ต้องขอบคุณพี่ผู้ชายสองคนนี้ด้วยโอ้โหมันสะใจมากนะฮะกับสวยที่ดีใจเมื่อกี้ครับผม อะไรนะฮะ ไว้อยู่เอาเมื่อกี้ใครขอเพลงอะไรบ้างนะอ่ะโปรดเถิดดวงใจ โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนด้วยไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหม เคยฝากฝังไว้ แนบในกลางใจนา ขอบคุณครับ โอ้ โหพี่ดูพี่หยดจบแน่เลย บอกมากับบ้างอีก โอ้ทำไมชอบขอเพลงยากๆกันนะไม่เข้าใจ ควงใครมาใส่แว่นตาใสๆสาวมาแล้วไงจะไม่รักใครไหนล่ะ ไม่หึงไม่หวงอย่าควงให้เห็นเลยนะ เห็นปั๊มตาแล้วมันแทงใจดำ ถูกใจนะแม่นะ ขออีกนะ สักสองสามเพลงฮะ แรงใจหน้าจอเพลงของใครฮะ